สวัสดีครับทุกคนผมโนจากช่องโน Channel นะครับวันนี้นะครับ LINE เกมเศรษฐีก็ได้อัปเดตเวนจี้ข้างล่างใหม่เข้ามาปะเราไปดูกันนะว่ามีจี้อะไรเข้ามาบ้างนะครับผม จี้แรกนะครับมีชื่อว่าคุณตำรวจเสือนะมีเวอร์ชันธรรมดากับเวอร์ชัน limited นะครับความสามารถเหมือนกันเปอร์เซ็นต์เท่ากันเลยนะครับส่วนอีกหนึ่งจี้นะครับมีชื่อว่าคุณนักสืบอิสระสิงโตนะครับมีเวอร์ชันธรรมดากับเวอร์ชัน limited นะความสามารถเหมือนกันเปอร์เซ็นต์เท่ากันเลยนะครับอ่าเรามาดูความสามารถของคุณตำรวจเสือกันก่อนนะ ใน turn ของฉันนะครับเมื่อตก landmark ของฉันเนี่ยก็จะมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เหาะไปสร้าง landmark ตรงพื้นที่ว่างพื้นที่ของฉันหรือจะเหาะไปซื้อเกาะก็ได้นะครับทุกการเดินตามของฉันเนี่ยก็จะมีโอกาส เจ็ดสิบห้าเปอร์เลือกไปข้างหน้าหรือไปข้างหลังนะครับเมื่อเลือกแล้วแล้วเราทอยผ่านฝ่ายตรงข้ามก็จะผลักหรือเตะฝ่ายตรงข้ามไปพื้นที่ของฉันนะทีนี้นะครับมีเหาะไปสร้าง landmark มีเดินหน้าถอยหลังแล้วก็เตะนะอ่ามันเตะคล้ายๆกับหมัดสวิตช์นะครับจี้เนี่ย ส่วนจี้นะครับคุณนักสืบอิสระสิงโตนะครับ เมื่อฉันก่อสร้าง landmark หรือตก landmark ของฉันเนี่ยก็จะมีโอกาส เก้าสิบเปอร์ดึงฝ่ายตรงข้ามหน้าหลังสี่ช่องมาตกหรือดูดหน้าหลังสี่ช่องนั่นเองนะ เมื่อฝ่ายตรงข้ามก่อสร้าง landmark ก็จะมีโอกาส ห้าสิบห้าเปอร์ยิงระเบิดตามใจชอบนะแล้วก็มีโอกาส สี่สิบห้าเปอร์ ป้องกันการขังคุกที่นี้นะครับมีดูดหน้าหลังสี่ช่องมียิงระเบิดแล้วก็มีป้องกันการขังคุกนะแต่ต้องมีคนถามผมแน่เลยเฮ้ยพี่ครับสองจี้เนี้ยจี้ไหนน่าลงทุน อ่าสำหรับผมนะ <laughs> ผมว่า อ่าไม่มีจี้ไหนน่าลงทุนอ่ะคือ ไอ้จี้เดินหน้าถอยหลังมันก็ ไม่มี warp ไงคือยุคเนี้ย ถ้าไม่มี warp มันก็เล่นยากนะครับส่วนไอ้ดูดหน้าหลังสี่ช่องยิงระเบิดอะไรเนี่ยมันก็เป็นจี้บ้านๆเนาะ <laughs> อ่ะเอาเป็นว่าใครอยากจะได้ก็จัดแล้วกันนะครับ วิธีการหานะครับก็ตามหาหมวกตำรวจพิเศษ A บวกสองชิ้น รถตำรวจพิเศษ A สองชิ้น แล้วก็รถตำรวจธรรมดา A อีกสองชิ้นเพื่อนำมาแลกตราตำรวจพิเศษ S นะจากนั้นเราก็สะสมให้ครบตามจี้ที่เราอยากจะได้นะครับถ้าใครนะครับไม่อยากได้จี้ใหม่ก็สามารถมาที่หน้านี้ได้นะครับมีนะครับจี้เกาะลอยฟ้า Super Dimension เกาะลอยฟ้ากับดักรองเท้าติดปีกโครรองเท้าโล่โครให้แลกด้วยนะหรือถ้าใครไม่อยากจะได้ในหน้านี้อีกก็มีอีกหนึ่งทางเลือกนะครับนี่นะ เป็นจี้ Love Edition นะมีหมวกนิชาร์จไทเทเนียม Love Edition เกาะลอยฟ้าราชาที่ถูกเนเทศ Love Edition อุปกรณ์เขียนแบบราชาที่ถูกเนเทศอ่าเศรษฐี Love Edition หรือจะอ่าสวีทบอทหุ่นเหล็กกา Love Edition นะอยากได้จี้ไหนก็จัดเอาเลยนะครับผมเนี่ยอยากจะได้นะครับอ่ารองเท้าปีโครนะนี่รองเท้าติดปีโครนะจี้นี้ หาห้าอันด้วยนะ <laughs> โอ้ หาเยอะอยู่นะผมมีเพชรอยู่หนึ่งหมื่นสองพันนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะว่า ผมเนี่ยจะปิดจี้รองเท้าติดปีกโคเท่าไหร่นะครับ ห้า อีบวกมายังยังไม่มานะครับยังไม่มา ต้องมีคนถามแน่เลยเฮ้ยพี่ครับ อีเวนต์เนี้ย ผมหรือหนูเนี่ย ควรจะเลือกจี้อะไรดี รองเท้าติดปีกโคเลยครับ จี้นี้แจ๋วนะครับจี้นี้ฮิตกันทั่วบ้านทั่วเมือง <laughs> อัพมาแล้วเอบวกหนึ่งชิ้น อืม สองไหมไม่สองนะ อืม ขอเปิดคะแนนลัคกี้ก่อนนะ มันน่าจะมีแบบเปิดรวดเดียวได้เนาะ <laughs> เปิดรวดเดียวเก้าชิ้นได้เลยอ่ะ จะได้ไม่ต้องเสียเวลาเปิดทีละชิ้น ผ่านไปแล้วเท่าไหร่เนี่ย เจ็ดร้อยนะผ่านไปเจ็ดร้อยได้บวกมาหนึ่งชิ้น ส่วน A นี่น่าจะครบนะ ถ้าใคร A ครบก่อนแสดงว่าเกมอวยนะครับ เฮ้ยสองอ่ะสองนะครับสองแล้วสองแล้ว A บวก อืม สามไหมไม่สามนะ มีอะไร ไม่มีอะไร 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 เฮ้ยแสงไม่ขึ้นนะ มาไหมแสงไม่ขึ้นนะ ไม่มีอะไร แสงไม่ขึ้นนะครับแสงไม่ขึ้น แสงไม่ขึ้น แสงขึ้นแต่ว่าวัตถุดิบไม่มา เฮ้ยสองอันเลยไหม เฮ้ยอันหนึ่งนะสามนะไอ้บวกสามแล้ว ผมต้องหาสิบอันเนาะ หาไอ้บวกสิบอันหาอย่างละสิบอันอะ เฮ้ยคะแนนลัคกี้ คะแนนลัคกี้มาให้พี่หน่อยได้ไหม พันห้าได้บวกมาสามชิ้น ตอนนี้เฉลี่ยอยู่ที่ อ่า เอบวกหนึ่งชิ้นต่อห้าร้อยเพชรนะ อืม ไม่มีอะไร แสงไม่ขึ้นนะ แสงไม่ขึ้น แสงไม่ขึ้น อย่างเงียบลูกอย่างเงียบแสงมาแสงสีทองนะ แสงมาแต่ว่าวัตถุดิบไม่มานะครับวัตถุดิบไม่มา แสงไม่ขึ้น แสงขึ้นแต่ว่าเป็นแสงสีทอง แสงไม่ขึ้น แสงขึ้นแต่ว่าเป็นแสงสีทองมา ไม่มา อ่ะผ่านไปแล้ว สองพัน นะครับเดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนเป็นภาษาอินโดบ้างนะ เผื่อ <laughs> ภาษาอินโด จะให้โชค อืมคะแนนลัคกี้ อีบวกไม่ออกเลยนะเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนภาษาก่อนนะ ผมเปลี่ยนเป็นภาษาอินโดเลยนะไปสุ่มต่อนะครับผม ตอนเนี้ยผมได้นะครับ A บวกมาสามชิ้นแล้วเนาะ แสงขึ้นนะ แต่ว่า <laughs> วัตถุดิบไม่มา แสงไม่ขึ้น แสงไม่ขึ้น แสงขึ้นแต่ว่าวัตถุดิบไม่มา แสงไม่มานะ เดี๋ยวทำไมเงียบจังวะภาษาอินโด แสงไม่ขึ้น แสงขึ้นแต่ว่าวัตถุดิบไม่มานะ ก็คือ เอ นะ เอ เดี๋ยวขอไปขาย วัตถุดิบก่อน วัตถุดิบที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง ฟับฟับฟับ อืม ซึมต่อ แสงไม่ขึ้น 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 แสงขึ้นแต่ว่าวัตถุดิบไม่มาเฮ้ย ชื่อมาแล้วสโนสโนเออสีละ โห <laughs> ขาดเยอะเลยเนี่ย ขาดอีกหกใช่ไหม เฮ้ยคะแนนลัคกี้เต็มนะ ตอนนี้ผ่านไปแล้ว เกือบสามพัน สามพันเดี๋ยวนะ สามพันได้ A บวกมาสี่ชิ้น หกพันก็จะแปดชิ้น อืม <laughs> จีนี้จะอยู่ประมาณ เจ็ดแปดพันนะเออ ถ้าถ้าถ้ามัน ถ้ามันออกแบบนี้นะถ้าสามพันได้สี่อันนะ ก็จะประมาณนี้ จะประมาณเจ็ดแปดพันนะ เจ็ดแปดพันก็โอเคอยู่นะ เสียงไม่ขึ้นเลย อืม ยังไงเพื่อน เออ <laughs> ชักดูไม่ค่อยดีแล้วสายโด แสงไม่ขึ้นนะ อืม มาเฮ้อะไม่มา แสงขึ้นแต่ว่าวัตถุดิบไม่ค่อยมาเลย ยังไง เอ้ย มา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  ห้าละ ห้าแล้วหกได้ไหม ไม่หกนะ ไม่เจ็ดโอ้ยเอบาน อืม <laughs> ยากกันนะเนี่ยเราเนี่ยนะ เออเดี๋ยวขอเปิดคะแนนลัคกี้ก่อน เขาเปิดคะแนนลัคกี้ คะแนนลัคกี้ก็ไม่โผล่มาเลย แม่ สุ่มก็ยาก คะแนนลัคกี้ยากกว่าอีก ไม่มีอะไรต่อ มาไหม ไม่มานะ มาไหมโอ้โหไม่มา มาไหมไม่มา ไม่มา <laughs> ไม่มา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 อีกแล้ว มาไหมไม่มา แสงไม่ขึ้นนะ แสงขึ้นแต่ชื่อไม่ขึ้นสโนสโนเออมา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 เฮ้ยสองอันเลย วิดวิววิดวิวเฮ้ย เดี๋ยวนะลัคกี้ก่อน <laughs> กี่ห้าห้าบวกสองเป็นเจ็ดเนาะ เฮ้ย ไปทำมาเหมือนจะง่ายนะเนี่ย อืม เช็คก่อน ไปเช็คก่อนไปเช็คก่อนเผื่อครบแล้วเราอาจจะไม่รู้ตัว <laughs> เฮ้ยยังนะขาดไอ้บวกสามชิ้นแล้วก็ขาดไอ้เนี่ยเนี่ยเนี่ยไอ้ เอ็นกลางเนี่ย อย่างละสามชิ้นนะ ต่อ แสงไม่ขึ้นนะ ไม่มีอะไรเลย อย่างเงียบลุก <laughs> สโนสโน ไม่มีอะไร เฮ้อหยิบ เฮ้ย <laughs> ไม่ได้เองเงียบเลยอะ ไม่ไม่ลูกอย่าทำงี้อย่าทำงี้ อย่าหาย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  เฮ้ยไม่มีอะไรเฮ้ยไม่งั้นแหละ เฮ้ยเงียบแล้วว่ะ เงียบไปแล้วใกล้จะห้าพันนะทุกคน ใกล้จะห้าพันแล้ว อืม อืมคะแนนลัคกี้ <laughs> ไม่ได้อะไรเลย เฮ้ยหายว่ะ อยู่ดีมันหายไปเฉยเลยทั้ง A ทั้ง A บวกอะ มาไหม โอ้โหเงียบปิด อ่าเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนเป็น ภาษาไทยก่อนนะกลับไปบ้านเราแล้ว ฟับ ผมกลับมาที่ภาษาบ้านเราแล้วไปสุ่มต่อนะครับผม ขาดนะครับขาด A บวกอีกสามชิ้นนะ ขาด A บวกอีกสามชิ้นกับ A อีกสามชิ้น A กลางอ่ะ ยังยังไม่มานะ ยังยังเงียบ แสงหายอ่า A กลางเหลือสองแล้ว เฮ้ย <laughs> ยังไงเพื่อน โอ้โห เดี๋ยวนะอยู่ดีหายเฉยเลย อื้อหือกิบเลย แสงไม่มานะ แสงไม่มา เฮ้ยอยู่ดีหายไปเฉยเลยทุกคน เผื่อ <laughs> จะมาในคะแนนลัคกี้นะ ทำไมอยู่ดีๆเงียบไปล่ะ ทำงี้สิ อืมกำลังจะเข้าสู่ พันที่หกนะ ไปต่อ เฮ้ย <laughs> ไม่นะเพื่อน ทำไมอยู่ดีเงียบไปอย่างนี้ล่ะ อืม เฮ้ย แม่ อุ้ยเงียบเลยว่ะ มาเถอะโอ้ยไม่มานะ เงียบกิ๊บเลย ทำยังไงดีเนี่ย <laughs> ไว้วันพรุ่งนี้ค่อยมาสุ่มต่อได้ไหมเนี่ย อืม อยู่ดีๆเธอก็หายไปซะงั้น อืม มาเถอะเอ้ย มาละแปดละขาดอีกสองนะ เอาเอาเต็ม ยังไง ไม่มีอะไร จิบ <laughs> แสงไม่ขึ้นน่ะ เฮ้ยแม้แต่เอ็นกลางยังยังยังออกยากเลย เออเหลือหนึ่งแล้วเอ็นกลาง แต่ก็อยากให้ไอ้บวกครบก่อนน่ะ อยากให้ไอ้บวกครบก่อนน่ะ มาเถอะไอ้บวกอะ โอ้โหเงียบเฉยทุกคน อืม กำลังเข้าสู่พันที่เจ็ดละ กำลังเข้าสู่พันที่เจ็ด คำรามคำราม มาไหมไม่มา แสงไม่ขึ้นนะ โอ้ <laughs> เดี๋ยวนะ กูสามอันท้ายยากเฉย แสงไม่ขึ้น แสงไม่ขึ้น อืมไม่มาอีกโอ้จะยากไปไหนเนี่ยเพื่อน โอ้ตอนแรกเหมือนจะง่ายเนาะ <laughs> หลังๆมานี่ ยังล็อกเลย เอส ยังไง ไม่มีอะไร แสงขึ้นนะแต่ว่าวัตถุดิบไม่มา แสงไม่ขึ้น เฮ้ย ไม่นะเพื่อน <laughs> เฮ้ยยังไงวะ อยู่ดีหายไปเฉยเลย เออมาว่ะเก้ามาอยู่มาในคะแนนลัคกี้นะ เอ้า เฮ้ยอย่างนี้ก็ได้เหรอ โอ้ยสุ่มหมาแทบตายมาอยู่ในคะแนนลัคกี้นี่เอง เอ้าโอ้โหเหมือนจะครบแล้วมั้ง เหมือนจะครบแล้วเหมือนจะครบแล้วเฮ้ยใช่ไหมใช่นะครับครบแล้วรับนะครับรับ หมดไปเท่าไหร่นะ มีหมื่นสองเหลือสี่พันห้า เจ็ดพันห้าเหรอ โว้ไม่ถึงแปดพันว่ะ น้ำตาจะไหล <laughs> ผมจะเอารองเท้าปีกโคเออนี่รองเท้าติดปีกโคนะรับนะครับ เรียบร้อย อ่ะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับอีเวนต์นี้ใครนะครับใครที่สุ่มก็ขอให้หมดกันน้อยๆขอให้โชคดีกับการสุ่มนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบาย